สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ กลับมาจะเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยช่องททบห้าก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินในช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งศิลาชัยดาบชาญกองปราบ เจอกับแสนรักสอสุจิมาวิทย์ ที่พิกัด ร้อยปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ ชนกับสิงห์อีสาน เจ พี Power ที่พิกัดร้อยสิบสองปอนด์ คู่รองคู่ที่สามราชันสอสมนึกเจอกับ นิธิกร เจ พี Power ที่พิกัดร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้เพชรบุญชอบสภาราช ฟาดกับยอด อี ที ปตททองทวีที่พิกัดร้อยสามสิบแปดปอนด์ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ทั้งสี่คู่ ก็เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมา จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง ศิลาชัยดาบชาญกองปราบ เจอกับแสนรัก สอสุจิมาวิทย์ หรือว่า ปอกเด้งกวยบางคอแหลมตัวเดียวกันครับเจอกันที่ร้อยปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับศิลาชัยดาบชาญกองปราบอายุสิบห้าจากจังหวัดสงขลาส่วนสูงร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้า ขออภัยครับ น้ำหนักปล่อยๆนี้สี่สิบแปดกิโลกรัมก็ชกมาประมาณหกสิบครั้ง ซ้อมที่สเดชพันธ์ก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเรื่องนอกได้ในเหนียวแน่น บูดุดันขยันออกอาวุธนะครับแต่ว่านานๆชกที ปีหกเจ็ดนี้ชกไว้แค่สามไฟเองนะครับ ก็มีชนะน็อกยกสามเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้คะแนนอเล็กยอดยุทธมวยไทยที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะคะแนน มินโฮโชติบางแสนที่ช่องเจ็ดสีเมื่อสิบสามตุลาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินแสนรักสอสุจิมาวิทย์หรือว่าโป๊กเด้งกวยบางคอแหลมอายุสิบหกจากสุรินทร์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ก็ชกมาประมาณห้าสิบครั้ง ซ้อมที่ปอพินพัฒน์นะครับ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็นบูดุดันขยันออกอาวุธ ฟอร์มสามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนสุดสาครปอเพชรไข่แก้วที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมสำหรับคู่นี้ แดงศิลาชัยดาบชาญกองปราบอายุสิบห้าเป็นรุ่นน้องหนึ่งปีได้สูงได้ลอย เวทปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโล เป็นมวยเข่าก็ได้ฝีมือก็ดีครับ ส่วนน้ำเงินแสนรักสอสุจิมาวิทย์หรือว่าปอกเลี้ยงก๋วยบางคอแหลมรุ่นพี่เดินเปิดเกมบูดุดัน ต้นๆดูว่าคู่ขี้สูสีครับแต่ไปปลายผมมองว่า ศิลาชัยดาบชันกองปราบจะอาศัยรูปร่างที่สูงลอยกว่าอาวุธที่หนักแรงกว่า เดินบทเดินเบียดปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะแสนรักสอสุจิมาวิทย์ได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงศิลาชัย ดาบชาญกองปราบเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองเลยครับ เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ชนกับสิงห์อีสาน เจ พี Power หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากัน แดงเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์แสนไกลเดชเพชรสีทองตัวเดียวกันครับอายุสิบเจ็ดปีจากนครราชสีมาส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมก็ชกมาประมาณหกสิบครั้งซ้อมที่จิตเมืองนนท์ ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางเราโต้รอบวกเหลี่ยมเชิงดี ปีหกเจ็ดชกไว้สี่ครั้ง ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสามสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมที่ศึกจิตเมืองนนท์ แพ้คะแนนกล้านรงค์พันธ์พินิจที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสามหนึ่งธรณีก๋วยบางคอแหลมที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสิงห์อีสาน เจ พี Power สิงห์อีสานออุดอุดรตัวเดียวกันอายุยี่สิบสามจากบุรีรัมย์ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสอง น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัม ก็ชกประมาณหกสิบครั้งซ้อมที่ เจ พี Power ก็เป็นมวยฝีมือวุฒิครบเครื่องนอกได้นายดีเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกมศอกคม ปีหกเจ็ดก็ชกไว้สี่ครั้งชนะหนึ่งแพ้สาม ก็ยังอยู่ในช่วงขาลงเช่นกันครับสามครั้งหลังนี้ก็มีแพ้น็อกยกสาม ซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ที่ศึกเพชรยินดีแพ้น็อกยกสามยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็แพ้คะแนนฉลามเงิน สิทธิ์ฉลามขาวที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ ครับคู่นี้ดูจากฟอร์มการชกทั้งคู่แล้วนี่ ต้องบอกว่าขาลงทั้งคู่นะครับสามครั้งหลังนี่แพ้ แพ้น็อกสองแพ้คะแนนหนึ่ง เท่ากันเลยนะครับ ครับ สำหรับส่วนสูงปากหัวตัวเท่า กระดูกมวยก็พอๆกันครับ ต่างแต่ก็อายุนะครับ แดงเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์อายุสิบเจ็ดเป็นรุ่นน้องหกปี ส่วนน้ำเงินสิงห์อีสาน จี พี เอ่อ เจ พี Power ก็เป็นรุ่นพี่เก๋าเกมนอกได้ในดี วันนี้ต้องถือว่ามาแย่งกันเกิดนะครับสำหรับตัวผมมองว่าสิงห์อีสาน เจ พี Power รุ่นพี่ จะใส่กระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่าเบียดเอาชนะเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินสิงห์อีสานออุดอุดรสิงห์อีสาน เจ พี Power เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับซึ่งเป็นคู่รองประจำอาทิตย์นี้ราชันสสมนึก เจอกับนิธิกร เจ พี Power หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ มุมแดงราชันสสมนึกอายุยี่สิบหกจากหนองคายส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งซ้อมที่สสมนึกบุรีรัมย์ ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสัตว์แข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงศอกคมเก๋าเกม ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีชนะคะแนนพลอยขาวออุดอุดรที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้น็อกยกสี่เดชพิชัยนาวีอันดามันที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ล่าสุดเอาชนะน็อกยกสามเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ก็หยุดพักไปประมาณสี่เดือนกว่า ส่วนน้ำเงินนิธิกร เจ พี Power นิธิกรน้ำหนึ่งมีเจ็ดเจ็ดอายุยี่สิบเอ็ดจากกทมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมก็ชกมาประมาณห้าสิบครั้ง ซ้อมที่ เจ พี Power ก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้นายเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน บอดใหญ่ปลายแรง ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร แล้วก็แพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดก็ แพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร สามครั้งหลังนี่ชกกับตัวเดียวกันนะครับคือชกกับทศกัณฐ์ ครั้งแรกชนะ ครั้งสองครั้งหลังนี่แพ้นะครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงราชันสอสมนึกอายุยี่สิบหกเป็นรุ่นพี่ห้าปี ส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่าแต่ว่าเวทปล่อยๆของราชันนี่จะน้อยกว่าสองโลนะครับกระดูกดีกว่าชกมาเยอะกว่าครับ ส่วนน้ำเงินนิธิกร เจ พี Power นิธิกรส่วนน้ำขออภัยครับน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดเป็นรุ่นน้องนะครับกระดูกไปลองแต่ว่าเวทไปปล่อยมากกว่าสองโลอย่างที่บอก หนุ่มแน่นกว่าครับอาวุธหนักแรงกว่า ต้นๆน่าจะเป็นของราชันสอสมนึกครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆผมมองว่าน้ำเงินนิติกรจะอาศัยความหนุ่มแน่นเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะรุ่นพี่ราชันสอสมนึกได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินครับนิติกร เจ พี Power เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ เพชรบุญชอบสภาราชฟาดกับ ยอดอีทีปตททองทวี หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรบุญชอบสภาราชอายุยี่สิบสี่จากบุรีรัมย์ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก น้ำหนักปล่อยหกสิบเจ็ดกิโลกรัมก็ชกมาร้อยกว่าครั้งซ้อมที่สภาราชบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกมนอกได้ในเหนียวแน่น อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังนี่มีชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้คะแนนแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยที่ช่องเจ็ด ล่าสุดก็ไปแก้มือเอาชนะแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยได้ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร เมื่อยี่สิบเก้ากันยาปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็พักไปประมาณสองเดือนครึ่ง ส่วนน้ำเงินยอด อี ที ปตททองทวีอายุยี่สิบหกจากร้อยเอ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามน้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลกรัม ก็ชกมาประมาณร้อยครั้งซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้า เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงครับแต่ว่านานๆชกที ปีหกเจ็ดนี่ชกไว้ในเมืองกรุงนี้สองครั้ง ก็มีแพ้คะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรภูไทยอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดสี เมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็พักไปอีกประมาณสามเดือนครึ่งนะครับ คู่นี้ นอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือครับ แดงเพชรบุญชอบสภาราชอายุยี่สิบสี่เป็นรุ่นน้องสองปี ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกฟันอันตรายเหลี่ยมจัดจ้านเก๋าเกม ส่วนน้ำเงินยอดอีทีปตททองทวีรุ่นพี่ประเภทเข่าอาชีพบูดุดันเชิงไม่สนชนลูกเดียว ต้นๆนี้อึดอัดหน่อย แต่ว่าไปปลายผมก็ยังมองว่าแดงเพชรบุญชอบจะอาศัยเหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยที่ดีกว่าดักเตะซ้ายดักเสียบดักแทง จะเบียดเอาชนะยอดอีทีปตททองทวีได้ ขาดลอยท้ายๆครับ ครับผมให้แดงเพชรบุญชอบสภาราชเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ครับ ก็จบทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ทั้งสี่คู่ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งให้แดงครับศิลาชัยดาบชาญกองปราบเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว ได้สูงได้ลอยเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สองให้น้ำเงินสิงห์อีสาน เจ พี Power เป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว เหลี่ยมมวยเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สามให้น้ำเงินนิติกร เจ พี Power เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงาน คู่ที่สี่ให้แดงเพชรบุญชอบสภาราชเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไปเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้เลยครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ